เสียงใหญ่ครับพี่น้องชวาตัวนี้เสียงใหญ่เสียงโตครับ จะลงไม่ลงมาดูกันครับพี่น้อง ลงยากอยู่พี่น้องมันเห็นผมใส่ ที่แรกผมใส่สินบนแหละครับแต่บักซุปเปอร์ผมมันห้องขึ้นบินมาจับอยู่หม่องนี้แหละครับ ผมก็เลยบ่ใส่สายไฟผมก็เลยวางไว้ประตูหน้าบ้านเพิ่น เอาสิลงบ่ลงครับเสียงใหญ่เสียงโตเสียงใสครับตัวนี้ รอชมครับรอชม
คลินิกบ้านอบอุ่น ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทอง รักษาฟรี ให้กับคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัด ที่ยังไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี ให้นำบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นที่รถบริการของเราได้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้คลินิกบ้านอบอุ่น ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทอง รักษาฟรี ให้กับคนในพื้นที่ ให้นำบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นที่รถบริการของเราได้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้คลินิกบ้านอบอุ่น ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทองรักษาฟรีให้กับคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดที่ยังไม่มีสิทธิรักษาพยาบาลฟรี ให้นำบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นที่รถบริการของเราได้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้คลินิกบ้านอบอุ่น ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทองรักษาฟรี
เรียบร้อยครับเสียงโตครับผม
ให้กับคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดที่ยังไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี ให้นำบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นที่รถบริการของเราได้เลยค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้คลินิกบ้านอบอุ่น ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทองรักษาฟรี
นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับเสียงโต
ให้กับคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดที่ยังไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี ให้นำบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นที่รถบริการของเราได้เลยค่ะ
สวยครับนกตัวนี้สวย
ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้คลินิกบ้านอบอุ่น ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทองรักษาฟรี
สวยมากสวยมากชวาตัวนี้
ให้กับคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดที่ยังไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี
ร้อง ห้องอยู่ในฝุ่นพี่น้อง
ให้นำบัตรประชาชนใบเดียวมายื่นที่รถบริการของเราได้เลยค่ะ
ห้องอยู่ในฝุ่น พูน ผมมานกมาผัก
ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้คลินิกบ้านอบอุ่น
บินแต่ มานี่มาจับสายบน
ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ผมก็เลยไล่ ผาหนีกันก็เลยมาใส่ค้อนนี่พี่น้อง
ได้ออกมารับลงทะเบียนสิทธิบัตรทองรักษาฟรี
ติดเลยครับ เสียงโตครับ
ให้กับคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัด
ฮะ ไล่แล้วตัวนึงครับเสียงโต
ที่ยังไม่มีสิทธิ์รักษาพยาบาลฟรี
ขออนุญาตใส่หมายต่อไปกันครับผม
ให้นำบัตรประชา